ทุกคนต้นอะไรไม่รู้อ่ะใครมีความรู้เรื่องพฤกษศาสตร์ Botanical Garden ช่วยบอกทีนะฮะนี่ ต้นสนสนสองใบสามใบสวยเนาะ อ่าอยู่ริมทะเลดอกไม้สวยงามดูต้นมันสิต้นมันขนาดเนี้ยทุกคน อ่าออกดอกตั้งแต่โคนต้นยันยอดเลยทุกคนจ๋าสวยมากเมื่อกี้เราพูดถึง อี พี นู้นไปแล้วถึงน้องต้นข้าวว่าดราม่าอย่าไปสนใจอีพวกกากสวะไอ้พวกเดนมนุษย์ที่มันมาเม้นแซะ ไอ้พวกเนี้ยจิตใจมันแบบสกปรกฮะ นะมันไม่ได้หวังดีกับเราอย่าไปอย่าไปแบบสนใจมันมากแค่แบบเราร้องเพลงต่อไปอวดๆมันฮะมันอิจฉาไง มันไม่ชอบเราก็คือไม่ชอบเราไม่สามารถทำให้มันเปลี่ยนมาชอบเราได้หรอกอีพวกเนี้ยนอกจากมันหมดเวรหมดกรรมนะทุกคนนะอย่าไปให้ค่ามันเม้นสกปรกแล้วก็ถึงบอกแอป TikTok เป็นแอปที่จังไรมากนะที่กูพูดถึงเรื่องชาติบ้านเมืองห่วงใยกันรณรงค์ให้เลือกคนดีรณรงค์อย่าไปคบคนพาล นะแล้วก็แยกมนุษย์ออกเป็นห้าแบบตามหลักพระพุทธเจ้าสอน นะครับมึงก็มาปิดกั้นช่องกูไม่ให้คนดูเข้ามาฟังไม่ให้คลิปของเราทำงานก็เลยคนดูยอดวิวน้อยทุกคนบางทีช่องปลิวไปเลยฮะอี TikTok เนี่ยเร็วมากไม่เหมือน YouTube นะฮะไม่เหมือน Facebook ที่มันเปิดกว้างไม่ค่อยเนาะมันไม่ค่อยมีการแบบกลั่นแกล้งกัน นี่ฮะสวยเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่าไป เนี่ยทุกคนเมื่อคืนมีดราม่าเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ดราม่าหรอกคือเราเห็นแบบน้องของพี่ผึ้งพุ่มพวงเขาไลฟ์สดไง นะครับเขาก็ร้องเพลงเนาะก็เห็นมีคนไปเม้นต์แบบให้กำลังใจเยอะเลยประมาณเป็นสิบๆคนนะทุกคนใช่ไหมอ่าเราก็ให้กำลังใจเพราะเขากำลังแบบมีมรสุมชีวิตเพิ่งผ่าตัดอะไรไปอ่ะรู้สึกเขาจะผ่าตัดหน้าอกไหมให้กำลังใจนะครับพี่จ๋านะอย่าอย่าลืมเอ็นดูน้องต้นข้าวปีนี้เนี่ยงานทับกระดานชวนน้องต้นข้าวไปร้องด้วยนะ อาเอ็นดูเด็กเอ็นดูเด็กแล้วก็พี่ผึ้งเนี่ยมีแต่คนรักนะอืมส่วนพวกเราอาจจะเกลียดกันบ้างจะอะไรกันบ้างก็อย่าไปถือเป็นอารมณ์มากเข้าใจไหมเออนั่นแหละ นะจ๊ะ ก็ให้โอกาสเด็กแล้วก็เด็กเขาก็แฟนคลับเยอะแล้วก็ทำให้งานก็มีสีสันด้วยถ้าน้องต้นข้าวไปร้องเพลงเพราะมากเลยพี่จ๋า นะ เนี่ยทุกคนดูสิ บรรยากาศดอกแพงพวย สวยไหม นี่สวยไหมดอกดาวเรืองไล่หนูทุกคนเนี่ย หนูมันจะไม่ชอบกลิ่นดอกดาวเรือง นะครับทุกคน แล้วเมื่อกี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็เห็นโพสต์ของน้องสาวของพี่ผึ้งพุ่มพวงอ่ะเขาโพสต์ทำนองว่ามีบางคนเอารูปไปไปรูปพี่ผึ้งสมัยก่อนเนี่ยไปเหมือนกับไปไปโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่หวงหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบแต่บางคนเหมือนกับทำเหมือนกับถ่ายเองแหมมึงจะไปกลัวอะไรว่าคนจะคิดว่ารูปนั้นรูปนี้เขาถ่ายเองไม่ต้องเวลาเขาดูรูปเขาไม่สนใจหรอกว่าเขาดูออก มึงไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องแบบบอกว่าใครถ่าย เออเหมือนกับแบบว่าไม่เหมือนกับมีดราม่าเล็กๆเกี่ยวกับเอาไปลงแล้วแบบไม่ให้เครดิตเมื่อเมื่อวานพี่ไกรสอนก็ลง นะเหมือนกับบางรูปเนี่ยคนไปลงแล้วพี่ไกรสรก็บอกว่าเนี่ยมีบางคนไปลงอ่ะไม่ว่าหรอกนะเพราะทุกคนรักพี่ผึ้งทั้งนั้นก็ใช่ไงเขารักพี่ผึ้งแต่ทำไมมึงมาปีดราม่าทำไมมีปัญหาอีกว่าจะต้องเอารูปแล้วก็เขียนว่าเออเป็นเครดิตจากที่ไหนเป็นของไกรสรแล้วก็รูปที่พี่พี่พี่ไกรสรมาลงเมื่อวานกูเห็นในเพจของเขาอะเขาก็แบบเอารูปยกตัวอย่างมาว่าถ้าเกิดจะเอารูปพุ่มพวงรูปนั้นรูปนี้เขาลงสองสามรูปแล้วก็มีเขียนไกรสรด้วยภาษาเหมือนเหมือนกับแบบคนไทยเขียน ว่าไกรสรอย่างนั้นนะ ว่ารูปนี้เป็นของไกรสรตรงบนรูปเลยมึง อันนี้ต้นกระบับใช่ไหม เป็นเม็ดเม็ดฝัก นี่ดอกแพงพวยสีชมพู สี สีน้ำตาลเห็นไหม สวยไหม บรรยากาศดีดีทุกคนจ๋าธรรมชาติมาก แบมบูก็มีจ้ะทุกคนหน่อไม้ไผ่ตรงเห็นไหม นะจ๊ะทุกคนบรรยากาศล้ำเลิศ อันนี้แตกหน่อใหม่จากต้นลูกหว้านี่ต้นหว้าทุกคน เวลามันออกลูกนะก็มาเก็บกินกันต้นหว้าไงว่าว่าอินโดว่าว่ามาเออเขาเรียกว่าอะไรว่ายักษ์ลูกหว้ายักษ์ นะครับเมื่อก่อนจะมีหนังไทยเรื่องนางสาวลูกหว้านั่นแหละก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆพี่ไกรสรมาโพสต์แบบทำนองเหมือนกับไม่พอใจว่ามีคนเอารูปพุ่มพวงไปแล้วก็ไม่ลงชื่อให้เครดิตว่ารูปมาจากไหนเป็นรูปของใครก็มันแชร์ไปเป็นบุคคลสาธารณะไงมึง จะให้มาบอกว่ารูปนั้นรูปนี้ต้องลงชื่อว่าเป็นรูปของไกรสรเพราะมันหลุดไปเป็นสาธารณะ นะเขาก็แชร์กันด้วยความรักทั้งนั้นแหละ เออคนดูก็รู้ อย่ามาทำเป็นห่วงมีปัญหาคือแล้วอยู่พอรุ่งเช้าวันนี้ก็ น้องสาวพี่ผึ้งก็เอาแล้ว มีปัญหาเหมือนกันแต่พูดพูดข้อความกูก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเขาหมายถึงใครเขากำลังว่าไกรสรหรือกำลังว่าคนที่เอารูปไปลงหรือว่าไกรสรที่ห่วงรูปพุ่มพวงอะไรประมาณนี้กูก็ไม่เข้าใจมึงก็ค่อยมาอธิบายกันเองนี่ดอกไมยราบทุกคน ดอกไมยราบคล้ายๆดอกกระเฉด ว้ายสวยด้วยดอกไม้ป่า สวยเนาะนี่ ดูทุ่งก่อน นี่แมงมุมแมงมุม แมงมุมเห็นไหม บรรยากาศดีมาก เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมมันก็มีเรื่องอยู่อยู่พี่ผึ้งเขาก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าไปแล้วเป็นเทวดาหญิงไปแล้ว ก็ยังมีคนแบบ มีปัญหานี่คือปีใหม่ปีหกเก้าก็ยังมีเรื่องของรูป นะกูเข้าใจแหละมันมีลิขสิทธิ์ นะแต่บางอย่างอ่ะเป็นบุคคลสาธารณะมึงจะต้อง เขาให้เขาเขียนเครดิตอะไรวุ่นวายบางทีมันเยอะเกินไงมึง แต่บางคนก็แอบอ้างอ่ะเราเราไม่ว่ากันนะไปหากินเชิงพาณิชย์แต่เขาแชร์